สวัสดีครับ ผมแม็กจาก Ford สาขาเจริญนครนะครับ วันนี้มาอยู่กับเจ้าตัว Ford Wildtrak สี่คูณสอง ตัวนี้เป็นตัว สิบ สปีดนะครับ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติเลยนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับมาพร้อมกระจังหน้าสีกาไฟเดิมจากโรงงานเลยนะครับ พร้อมรูปทรงไฟ แอล อี ดี รูปทรง C-Cam ตัวนี้เลยนะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกด้วยนะครับ กระจังหน้าทีเด็ดของตัว Wildtrak เลยนะครับ เป็นสีกาไฟนะครับ กันชนหน้าตัดอลูมิเนียมแข็งแรงแน่นอนครับ ตัวนี้มี lane keeping ในตัวด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปชมรอบคันนะครับครับ ด้านหน้ามาพร้อมเซ็นเซอร์ lane keeping ระบบป้องกันการออกนอกเส้นทางด้วยนะครับ มีระบบ อี เอส พี ด้วยนะครับ ระบบ ROM ก็มีนะครับ ป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี เปิดปิดอัตโนมัติเลยนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ระบบ drop แสงอัตโนมัติเลยนะครับ กระจังหน้าสีกาไฟรูปทรงเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ของเจ้าตัว Wildtrak เป็น signature ของเขาเลยนะครับ กันชนด้านล่างรูปทรงตัว H นะครับ ตัดสีกาไฟสวยๆเลย แคร้งด้านล่างเป็นสีอลูมิเนียมนะครับ ป้องกันการชนนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเซ็นเซอร์ด้านล่างด้วย เซ็นเซอร์นี้จะเป็นตัวอ่านด้านหน้าให้เลยนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ระยะการอ่านนะครับ สีส้มของเราตัวนี้ ตัวท็อปของ Wildtrak เป็นสีตัวท็อปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สี่คูณสอง นะครับ เกียร์ สิบ สปีด เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ สองร้อยสิบ แรงม้าครับ เป็นเทอร์โบคู่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านข้างนะครับ พร้อมขนาดมาด้วยล้อขนาด สิบแปด นะครับ ตัวยาง สองห้าห้า R อาร์ สิบแปด นะครับ ทับ หกห้า นะครับ คิ้วเดิมจากโรงงานสีดำมาเลยนะครับ คีบด้านข้างเป็นสัญลักษณ์บอกนะครับ บี ไอ Turbo Turbo คู่นะครับ ตัวนี้เป็น สิบ สปีดนะครับ ไฟ แอล อี ดี ที่กระจกมองข้างนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ตอนสามารถพับด้านหน้าได้นะครับ ป้องกันการชนนะครับ เซฟไว้ให้อย่างดีแล้วนะครับ พับเปิดปิดไฟฟ้าได้เลยนะครับ ตรงนี้ด้านบนนะครับราวหลังคาเป็นรูปทรงสปอร์ตของตัว Wildtrak นะครับ ตัวนี้ยึดติดกับตัวถังรถเลยนะครับ ไม่ได้ติดหลอกนะครับ รับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเลยนะครับ บันไดขึ้นรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ ตัดขอบอลูมิเนียมให้อย่างสวยเลยนะครับกับเจ้าตัว Wildtrak ตัวนี้ กาไฟนะครับ มาพร้อมกับราวเหล็กสปอร์ตนะครับ แข็งแรงครับตัวนี้ของแท้นะครับ
โรลบาร์ด้านท้าย
ไม่ได้ติดหลอกนะครับสำหรับลูกค้าที่จะติดตั้งเพิ่มหรือ ไปออกแคมปิ้งนะครับ มีปลั๊กไฟให้พร้อมเลยนะครับ ติดตั้งเพิ่มอะไรก็สามารถเสียบได้เลย ทางเราติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังไฟ แอล อี ดี ตัวท็อปนะครับ ด้านหลังตัว สี่คูณสอง ของเรา สิบ เอ ที ยังเป็นไฟรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ หลอดด้านในเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ โอเค ด้านท้าย สวยๆเลยครับ สัญลักษณ์ Ranger นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมติดอะคริลิกแถมให้ด้วยนะครับ ชุดแต่งฟรีแน่นอนครับ ตัวนี้รอบคันกันไปเลยนะครับ ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ป้องกันการชนด้วยนะครับ เวลาถอยจะมีสัญลักษณ์บอกที่จอ multi-touch เลยนะครับ กล้องก็อยู่ด้านท้ายนะครับ แสดงผลที่จอเลยนะครับ สัญลักษณ์ Wildtrak ของเราตัวนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมส่วนลด หนึ่งแสน บาทเลยนะครับ พร้อมชุดแต่งได้เลยนะครับ ช่วงนี้จัดพิเศษให้เลยนะครับ ด้านหลังนี้เบาแล้วนะครับ ฝาท้ายกระบะ ผู้หญิงสามารถยกได้สบายเลยครับ สัมภาระจุใจเลยนะครับ กว้างๆเลย liner สวยๆจาก Ford ไปเลยนะครับ เบาครับ ยกได้สบาย มือเดียวได้เลย โอเค พาไปชมด้านข้างนะครับ ตัว Next Gen นี้จะมีทางขึ้นด้านข้างให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ รถ Wildtrak สีส้ม สี่คูณสอง เหลือคันเดียวแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือมองหารถอยู่นะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ก่อนสิ้นปีนี้นะครับ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพาไปชมภายในรับชมภายในกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้รุ่น Wildtrak สี่คูณสอง นะครับ มาพร้อมหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ จอด้านหน้าพร้อมพวงมาลัย e-pass เลยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้เป็นตัวพวงมาลัยพิเศษนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้า ความพิเศษของเขาคือยิ่งรถขับเร็วพวงมาลัยยิ่งแม่นยำนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ พร้อมเก็บตะเข็บ Wildtrak สีส้มมาให้อย่างสวยเลยปรับไฟฟ้านะครับ ภายในก็กว้างแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสี่ประตูนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมด้านหน้าก่อนนะครับ control ที่ประตูนะครับ ตรงนี้ เปิดปิดดึงเข้าหาตัวเลยนะครับ อยู่ที่ด้ามจับพอดีเลยครับ โอเคพาไปดูคร่าวๆภายในนะครับ หน้าจอด้านในขนาด สิบ นิ้วนะครับ เป็นจอทัชสกรีนเชื่อมต่อ Android แล้วก็ iOS ได้เลยนะครับ ระบบชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือชาร์จไร้สายแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี บวกกับช่อง Type C ให้ด้วยนะครับ โอเค เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ จากเจ้าตัว Wildtrak ตัวนี้ ตัดปัญหาการกระชากให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ภายในเป็นประมาณนี้นะครับ ลูกค้า ด้านหลังโล่งๆเลยครับ มีแอร์ให้ด้วยนะครับ ด้านหลัง โอเคพาไปดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังของคนผู้โดยสารนะครับ จะมีแอร์ตรงช่องนี้นะครับ ปรับได้นะครับ มีปลั๊กไฟบ้านให้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องเสียบชาร์จแบตนะครับ พร้อมเพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะครับ ลูกค้าที่ออกรุ่นนี้ไปคือจบแล้วครับ ไม่มีอะไรต้องเพิ่มเติมแล้วครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ลด หนึ่งแสน บาทพร้อมชุดแต่งไปเลยนะครับ โอเคครับ ภายในรับชมกันคร่าวๆก่อนนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นเดียวกับงาน Motor Expo เลยนะครับ ผมแม็กจากฟอร์ดสาขาเจริญนครนะครับ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนนะครับ ช่วงนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ รับชมรอบคันไปคร่าวๆแล้วนะครับ กับเจ้าตัว Wildtrak สี่คูณสอง สิบ สปีดตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ส่วนลดพิเศษตอนนี้ลดไปเลย หนึ่งแสน บาทนะครับ พร้อมชุดแต่งรอบคันให้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ หรือจะผ่อนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ติดต่อกันเข้ามาเลยครับ มีโปรโมชั่นรองรับคุณลูกค้าแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมแม็กจากฟอร์ดสาขาเจริญนครนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาเจริญนครนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพามาชมเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล เอส ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทเลยนะครับ ส่วนลดพิเศษเหมือนกันนะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังหาทางเลือกในการเลือกรถกระบะที่จะพร้อมใช้งานกับสเปคของคุณลูกค้าได้ตรงตามใจเลยนะครับ ผมแม็กจากฟอร์ดสาขาเจริญนครนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
Pop perky, pop